สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ จัดทำขึ้นมาเป็นของชาวราศีกุมนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีกุมนะคะ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ มาไม่ยืดเยื้ออะไรมากมายนะคะ ขออนุญาตเข้าสู่การทำนายดวงกันเลยนะคะ ว่าดวงความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ขอไพ่ช่วยชี้แนะแนวทางนะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ The Devil ขึ้นมานะคะ ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่แปดถ้วย รู้สึกว่าช่วงนี้ราศีกุมนะคะ จะหงุดหงิดง่าย หรือต้องบอกว่าอีกด้านหนึ่งคือมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามสูงมากนะคะ Sex Appeal เนาะ โอ้เป็น The Tower ขึ้นมาค่ะ ราศีกุมนะคะ ต่อมาเป็น Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ กงล้อมหาสมบัติ เป็น Six of Swords หกดาบนะคะ ราชินีไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า เป็นไพ่ Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้า สามถ้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเอาคำของคุณนะคะ เป็นไพ่หกไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่แห่งชัยชนะของชาวราศีกุมนะคะ ชีวิตการต่อสู้ในเรื่องราวของความรักของคุณมีมาอย่างยาวนานนะคะ จริงๆคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เป็นนักเดินทาง แล้วก็เป็นนักที่แสวงโชคแสวงบุญบุคคลคนหนึ่งเลย ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีคนวนเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่ตลอด แล้วก็วนเวียนออกไปนะคะ ยังส่วนใหญ่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะคะหลายท่านนะคะชอบชาวต่างชาติเนาะเป็นสเปคชาวต่างชาติก็ได้นะคะ พลังงานณปัจจุบันนี้นะคะ ราศีกุมนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่เรื่องราวของความชั่วร้าย อะไรที่เป็นเป็นอุปสรรค อะไรที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากคนอื่นที่เขาทำให้คุณนะคะล้มเหลวในเรื่องของความรัก ความจริงจะโป๊แตกในเร็วๆนี้ จะได้ทราบ จะได้รับรู้ข้อเท็จจริง หรือบุคคลที่ไม่หวังดีต่อความสัมพันธ์อะไรต่างๆในชีวิตของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะแพ้ภัยตัวเองด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในดวงความรักของคนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมเป็นอย่างไร ชาวกุม นะคะ คุณค่อนข้างจะเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนที่ชอบเรียนนะคะ ชอบเรียนมากๆเลย ชอบอ่านหนังสือ ชอบแสวงหาความรู้นะคะ หรือบางท่านนะคะ ใช้ชีวิตเกี่ยวข้องกับการเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะ ชีพจรลงเท้านะคะ เป็นคนโชคดีนะคะ ดวงแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ตลอดเลย สำหรับคนโสดในชีวิตที่ผ่านมาคุณน่าจะห่างเหินกับคำว่าความรักไปนานมากๆนะคะ เหมือนใครที่เข้ามาหากไม่ใช่คู่ที่แท้จริงของคุณนะคะ โชคชะตาจะถูกเขาเรียกอะไรจักรวาลนะจะผลักคนคนนี้ออกไปนะคะ ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตกับคุณได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วคนโสดเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆนะคะ เพราะว่า Wheel of Fortune กับหกดาบขึ้นมาหมายถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วมันหวนคืนกลับเข้ามาสัมพันธ์สร้างความวุ่นวายในชีวิตของคนโสดชาวราศีกุมเพราะมันเป็นความต้องการการอยากครอบครองการตื้อนะคะ การการแบบลักษณะของการอยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยกลับมาเหมือนเดิมแต่ใช้วิธีการผิดมากมากมากๆนะคะ ต้องบอกว่ามหันต์เลยแหละนะคะ The Devil คือการทำเสน่ห์นะคะ เรื่องไสยศาสตร์ ในเรื่องของมนต์ดำ การผูกมัดเกิดการลุ่มหลง หรือพยายามจะทำพลังงานอะไรบางอย่างให้มาครอบงำในจิตใจของคุณ ให้คุณไม่มีสติในการควบคุม control ตัวเองนะคะ เกิดเป็นสภาวะของความลุ่มหลงอ่ะ มันเป็นในเรื่องของมนต์ดำนะคะ หลายๆท่านอาจน่าจะไปไปเจอกับเหตุการณ์ตรงนี้ หรือบางท่านลมเพลลมพัดนิดหนึ่งนะคะ หรือว่าถ้าหากเขาไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้นะคะ มันลักษณะของคนเก่ากลับมาเพื่อสร้างสถานการณ์อะไรบางอย่างเพื่อขัดขวางไม่ให้คนโสดชาวราศีกุมเนี่ยได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนใหม่ๆนะคะ เป็นลักษณะของการถูกขัดขวาง แต่เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเคลียร์พลังงานแห่งความเลวร้ายทั้งหมดนะคะ คุณจะได้รับรู้ข้อเท็จจริงอะไรบางอย่าง หรืออาจจะมีการตัดสินใจพูดกันไปตรงๆ บอกเขาไปตรงๆว่ามันไม่สามารถไปด้วยกันแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องสร้างความวุ่นวายแล้วนะคะ สามถ้วยขึ้นมาในตำแหน่งจิตใจของคุณนะคะ ตัวคุณนะคะ อยากแต่งงาน อยากมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี อยากอยู่ในบรรยากาศที่มันมีความสุขมากกว่านี้ เพราะนั้นมันเป็นอะไรที่คุณจะลุกขึ้นมาขจัดปัญหากับแฟนเก่านะคะ เคลียร์สิ่งที่มันคาราคาซังให้มันจบนะคะ เพราะคุณพร้อมที่จะ move ไปข้างหน้านะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีสมาธิในเรื่องของการทำมาหากินมากกว่านี้นะคะ Queen of Wands คือ คือเป็นการ มั่นใจแล้วอะค่ะ ตัดก็คือตัดไม่เอาก็คือไม่เอา เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักคนโสดนะนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเคลียร์สิ่งที่มันคาราคาซังกับแฟนเก่านะคะ เป็นการแสดงจุดยืน แสดงการต่อต้านขึ้นมานะคะ แล้วก็คุณก็จะเดินหน้าในเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นชาวธาตุไฟมาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนี้เด็กกว่านะคะ เป็นคนขยันมากนะคะ สู้ชีวิตทำงานเก่งมาก แล้วก็คุณเจอเขาคุณจะรู้สึกว่านี่คือสัญญาณของการเป็นเนื้อคู่ที่มีความผูกพันอะไรบางอย่าง โดยที่ยังไม่ได้เรียนรู้อะไรกันมากนัก แต่กลับรู้สึกคุ้นเคยนะคะ อืม จะมีชัยชนะต่อความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ไพ่ หกไม้เท้าขึ้นมานะคะ เป็นการให้โอกาสตัวเองได้มีความสุขกับคนที่ใช่นะคะ แล้วก็เคลียร์ปัญหาสิ่งเก่าๆให้มันยุติไป The Hierophant นะคะ คุณเชื่อในเรื่องของศีลเสมอกัน ในเรื่องของ อ่าคู่บุญคู่บารมีนะคะ ก้าวไม้เท้าขึ้นมานะคะ ก้าวไม้เท้ามัน มันเป็นอะไรที่อยากจบอะค่ะกับสิ่งเก่าๆนะคะ อืม อยากจบกับคนเก่าๆ เพราะเขาดูพยายามจะติดต่อ พยายามที่จะเข้าหาคุณ พยายามคือใช้ทุกๆวิธีการนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะถูกหรือผิดอะค่ะ เขา เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณนะคะ แต่สิบดาบอะสำหรับคุณคือมันเป็นไปไม่ได้แล้ว มันจบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการ ชัดเจนนะคะ อาจจะพูดคุยกัน พูดคุยกันตรงไปตรงมานะคะ ในเรื่องราวพวกนี้ขึ้นมานะคะ อ่ะดูซิสำหรับคนใหม่เป็นยังไงนะคะ คนใหม่นี้เป็น The Chariot ขึ้นมาชาวราศีกรกฎหรืออาจจะเป็นชาวต่างประเทศทางไกลก็ได้นะคะ คนนี้ถูกตาต้องใจคุณในเรื่องของหน้าตาในเรื่องของนิสัย อ่าหรืออะไรหลายๆอย่างเหมือนเจอแล้วรู้สึกคลิกเลยอยากเป็นครอบครัวแต่อาจจะมาติดในเรื่องของความรักเขาเรียกนะเป็นพัฒนาการนะนะคะกับแฟนเก่าคนรักเก่ามันก็เลยวุ่นวายรวมไปถึงในเรื่องของการเงินการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะที่ที่ต้องทุ่มเทเวลาแต่เมื่อพร้อมจะเกิดการเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีมากๆนะคะจะเป็นในลักษณะนี้นะคะต่อมานะคะราศีกุมเรามาดูความรักของสถานะที่ไม่ ชัดเจนนะคะเป็นยังไงสถานะที่ไม่ชัดเจนมันจะเป็นพลังงานของ คนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันนะคะอืมยังไม่ได้ออกจากกันไปไหนนะคะแต่ว่าณปัจจุบันนี้เหมือนมีความมีปัญหาเกิดขึ้นในความรักเพราะคนเก่ามาเป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องของการสร้างสถานการณ์ที่มันวุ่นวายอาจจะเป็นการพยายามแทรกแซงความรักพยายามเข้ามาพยายามครอบงำทุกอย่างทำให้พวกคุณนะคะเหมือนเกิดในเรื่องของโมโหโทสะการทะเลาะเบาะแว้งเจอหน้ากันไม่ได้นะคะพวกคุณทะเลาะกันแรงมากนะคะไพ่ The Tower ขึ้นมามันเป็นลักษณะที่ว่าแตกคอกันไปคนละทิศคนละทางนะคะถึงเวลาแล้วอ่ะจะต้องมีการเคลียร์ปัญหาเพราะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่ว่าจะเลือกใครสักคนหนึ่งที่เป็นคู่ชีวิตนะคะไพ่ราชินีไม้เท้าคือตัดสินใจเถอะอ่าชัดเจนจะลงมือแล้วจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ให้คอมมิตเมนต์กับใครสักคนหนึ่งนะคะซึ่ง ไม่ใช่แฟนเก่าแน่นอนนะคะเป็นคนใหม่เป็นคนที่อยากใช้ชีวิตร่วมกันนะคะคนคนนี้เป็นคนขยันมากนะคะเพราะนั้นในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะพวกคุณน่ะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคอะไรมามากมายนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่จะต้องเคลียร์ค่ะถ้าไม่เคลียร์ปัญหาความรักก็จะเดินหน้าต่อไม่ได้แต่สิ่งที่พวกคุณอดทนรอคอยมานานมากๆนะคะไพ่ของไม้เท้าจะยุติสิ้นสุดให้ปัญหาตรงนั้นจะจบนะคะจะสมหวังนะคะจะมีการเปิดตัวในเรื่องของความรักหรืออาจจะเป็นในเรื่องของ ช่วงโมเมนต์ที่ดีที่สุดในชีวิตเลยค่ะช่วงเวลาแห่งความสุขได้เกิดขึ้นนะคะการปรับความเข้าใจการหวนคืนดีการ การมันไปในทิศทางที่ค่อนข้างมีความสุขมากๆกับความรักครั้งนี้นะคะ นำมาดูต่อนะคะ ดูเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขาน่าจะเจ็บปวดมากกับเหตุการณ์ความรักครั้งนี้ที่ ไม่มีความชัดเจนอะไรต่อกัน นะคะ Wheel of Fortune นะคะ แต่คุณทั้งคู่เป็นเนื้อคู่กันนะคะ เป็นอะไรที่อาจจะมีการเถียงกันบ้าง มีความคอนฟ lict ต่อกันบ้างนะคะ แต่สุดท้ายปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะได้รับการแก้ไข เพราะว่ามันเป็น The Star ขึ้นมา เป็นลักษณะของการเคลียร์ทุกๆพลังงานที่มันมีความ toxic ต่อความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ จบสิ้นกันไปนะ ใครที่ไม่ใช่ต้องออกนะคะ แล้วอะไรใครที่ทำอะไรเอาไว้นะคะ ความลับจะถูกเปิดโปงทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะได้รับทราบข้อเท็จจริงและพวกคุณก็จะอยู่ในโหมดของความสุขความสมหวังนะคะ มาทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ดวงความรักของสถานะของคนมีคู่นะคะ ชาวราศี กุมลัคนากุมนะคะ คนมีคู่ตอนนี้มีปัญหากันอยู่นะคะ มีปัญหาเรื่องมือที่สามนะคะ เรื่องการนอกใจ การจับได้ว่าคู่รักมีคนอื่นหรือตัวคุณอาจจะนอกใจเขาก็ได้ มันเกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าๆ หรือต้องบอกว่าไม่ได้นอกใจแต่มีคนเก่านะคะ พยายามเข้ามาเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ความรุนแรงการแตกแยกสร้างความร้าวฉานให้กับความสัมพันธ์ของพวกคุณ ทั้งที่จริงๆเนี่ยเหมือนเดิมทีมีการวางแผนการใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนะคะ อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันนะคะ แต่ถึงจุดหนึ่งมันมาสะดุดนะคะ เพราะมีเรื่องของคนเก่าๆเข้ามา อาจจะเป็นความอิจฉา อาจจะเป็นความ กลั่นแกล้ง เป็นลักษณะของการไม่อยากให้คุณกับคนคนนี้สมหวังในความรักนะคะ ก็เลยสร้างสถานการณ์ที่รุนแรงมากๆ แต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะ The Tower ขึ้นมาคือการถูกเปิดเผยนะคะ ภายในค่ำคืนเลย ใครทำอะไรไม่ดีเอาไว้แบบไหน วิธีการอย่างไรจะได้รับรู้ข้อเท็จจริงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูซิ Queen of Cups นะคะ ความรักของคุณกับคนนี้ คุณทั้งคู่เป็นความรักที่มีทั้งความเข้มแข็งและความอ่อนโยนผสมผสานอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แยกกันอยู่ชั่วคราว บล็อกไม่คุยกัน มันมีแต่ความคิดถึง แต่ลึกๆมันก็แฝงไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ ความผิดหวังนะคะ อืม เหมือนจะเกิดการเยียวยาในความรักความสัมพันธ์ จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาใหม่ กระตือรือร้นใส่ใจกันและกันมากขึ้นนะคะ เหมือนหลังจากที่รู้ข้อเท็จจริง รู้ที่มาที่ไปของใครที่เป็นตัวสร้างปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นความรักของพวกคุณนะ มันจะอยู่ในจุดที่บรรลุเป้าหมายร่วมกันนะคะ เส้นทางแห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เป็นความรักของคนมีคู่ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆในการติดตามสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอ้อนะคะ ติดต่อจองคิวได้นะคะ จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ